ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณพ่อนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อสวัยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีทางช่องนิวพารวยนิวพาโชค แล้วก็น้องพารวยดวงพารวย
ครับผม ครับผม
ครับก็กับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเป็นยังไงเนาะแปดแปด
ครับผม <laughs> พ่อเอ้ยบอได้เอาแปดแปดเจ็ดแปดกับสี่สี่โอ
<chuckles>
อืม
อืม้ หลายท่านก็
แปดแปด
เอา
สิได้ยินอยู่เนาะคุณพ่อบอกว่าคันแม่นเบิ้ลมันมีแค่สองตัวสี่สี่กับแปดแปดนะคะ
เออก็บอก เออ แต่ว่าซีซีกับแปดแปดนะผู้ใดมักเบิ้ลถ้า เอฟ ซี มักเบิ้ลนะสำหรับ
ครับย้ำหลายรอบอยู่เลยพ่อเนาะ
แม่นผัดบ่ผัดบ่ได้ลงเนาะก็ว่ามันหลายตัวก็เลยบ่บ่ลง
อืม
ครับ
บอกปากเป้าเอา
ครับผมแชมป์ตลอดกาลเลยนะพ่อเนาะบอกอยู่ ว่าถ้าเบิ้ลซีซีกับแปดแปดอันนี้แอแอดมินนี่ก็เลยบอก เอฟ ซี ไว้นี่นะครับผม
ค่ะ
เอฟ ซี เอฟ ซี ฟังเลยเลยว่าถ้าเบิ้ลของคุณพ่อมันมีซีซีกับแปดแปดอย่างนี้
แม่นซีซีก็แปดแปด
นะครับผม
สองตัวงวดน้องหันมันก็เขาแต้มพอดีสินะก็มัน
ครับ
แล้วก็
เขาแต้ม
คุณพ่อว่าสิเบิ้ลทางหลังเนาะ
ก็คิดว่ามัน
เออ
มันก็มาทางหลังอีดีได้สามแปดแปด
สิเบิ่นทั้งหลังนะเพราะว่า ตามตามตั้งแต่ปีใหม่มาเนาะ
ครับ
ค่ะ
มันสามงวดมันเบิ่นเบิ่นนาล่ะก็มาเบิ่นหลังสองงวดผ่านเพิ่นก็มาพักสามงวด
ครับ
แล้วเขามาเริ่มสองสองเจ็ด
ครับ
มาเนี่ยมันมันต้องมาอีกสองงวดคิดว่านะ
อื
ก็มางวดที่สองคือสามแปดแปด
มครับ
ค่ะ
อืมก็คือว่าเวลามันเบิ้ลมันจะเบิ้ลทีละสามงวดใช่ไหมพ่อ
แม่นแม่นแม่นตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยเบิ่งเบิ่ง
อืม
ทางเดินของของของเลขนะ
ครับครับพ่อแต่ว่าเปลี่ยนใหม่เด้ตอนปีหกเจ็ดจะเบิ้ลเฉพาะ เสาร์อาทิตย์ แต่นี้เปลี่ยนใหม่มาเบิ้ลวันธรรมดาเลยออกมาศุกร์ก็เบิ้ลนะพ่อเนาะ
บ่เลือก
อืมไม่เลือกเลยพฤหัสก็เบิ้ลศุกร์ก็เบิ้ลเบิ้ลหมดไม่ไม่ได้เลือกเสาร์อาทิตย์เหมือนแต่ก่อนนะพ่อเนาะ
อืม
บ่บ่ได้เลือกบ่ได้เลือกกำลังวันเลย
ค่ะ
อืมไม่ได้เลือกกำลังวันเบิ้ลอย่างเดียว
เออ
ครับ
เบิ่นอย่างเดียว
ครับครับพ่อ
รางวัลที่หนึ่งมีตั้งแต่เบิ่น
ครับ อืมก็ถือว่าสูตรคุณพ่อนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะพ่อแม่นอยู่นะ
เออมันเดินมันก็ถือว่ามันเดินดีอยู่
อืมมันมันโอเคอยู่มันแม่นเลยแหละเนาะ
อืม ค่ะ แต่ว่าปีตั้งแต่ปีนี้มานี่เลขหกตัวรางวัลที่หนึ่งนี่ มันต้องเบิ่นอยู่กลางหรือบ่ก็อยู่ท้ายเนาะ
อืม
เกือบทุกงวดนะคะ
ครับ
เบิ่นมาดีเนาะปีนี้ <chuckles>
หกตัว
อืม
หกตัวมันก็มาเบิ่นอีกเนาะงวดนี้ถ้าบ่เบิ่นมันก็ ก็อาจสิสามตัวอยู่มันมัน
ค่ะ
สามกับแปดมันก็มาอยู่เนาะ
ครับ
สามมันผลมาสามสามแปดแปด
ครับครับพ่อ อืม ทีนี้เห็นคุณพ่อว่ามีท่านผู้ชมเนี่ย เอฟ ซี เนี่ยโทรมาหาว่าถูกอยู่ใช่ไหมพ่อ
เออเพิ่นโทรโทรมาว่าเพิ่นถืออยู่
ถูกแอนตัวแปดแปดใช่ไหมพ่อ
แม่นเพิ่นว่าเพิ่นมักแปดแปด
อืม ครับผม เพราะว่าเราพูดไว้ในกล้องเนาะว่าใครชอบแปดแปดให้หยิบจับเอานะพ่อเนาะ
อืม
อืมมีอยู่ในคลิปคลิปวันที่เราไลฟ์สดโค้งสุดท้ายนะพ่อเนาะ
แม่น
ใช่ไหมแอดแอดน้องแอดน้องเปิดหาอยู่มันอยู่นาทีเที่ยวอะไร
อืม นาทีที่ ห้าสิบห้าวิ
เพิ่นก็
อืม
นาทีที่ห้าถ้าถ้าเป็นคลิป
เพิ่นก็ส่ง มาให้ค่ากาแฟอยู่อ้าวก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ส่งมาให้เด้อ
ครับ
ให้
ค่ะ
ผม
งวดหน้าก็ปังๆต่อ
อืมครับ
สาธุเนาะค่ะเนาะ
เสียดายถ้าไม่ได้ลงนะพ่อเนาะ
แม่น
ก็คุยกันก็คุยกับคุณพ่อนี่แหละว่าเออจะลงไหมก็กลัวมันหลายตัวก็เลยไม่ได้ลง
เออ
ค่ะ
นะพ่อเนาะ
ก็ว่าก็ว่ามันหลายตัวแล้ว
อืมครับผม
แต่ว่าเราก็บอก เอฟ ซี อยู่เนาะผู้ใดมักเบิ่นก็มีแค่สองตัว
เออ
อืม
สี่สี่กับแปดแปดนะคะ
มีแค่นั้นแล้วซี
ครับผม
อืม
ซีก็แปดแปด
ครับครับพ่อเออแม่นอยู่แม่นอยู่เดินดีแล้วทีนี้คุณพ่อว่ามีอีกสูตรหนึ่ง
แม่นเนาะค่ะเนาะสูตรนี้
สูตรหนึ่งที่งวดก่อนมันเข้าศูนย์หกตรงๆเลยพ่อ
ศูนย์หกนั่นละ
อืมค่ะ
ให้ให้งวดนี้ละ
มันมันเป็นสูตรอะไรพ่อ
สูตรล่าง
สูตรล่าง
เออสูตรล่างมันเป็นครบมันเป็นครบล่างนะ
อ๋อ
ครบล่าง
ครับ
แต่ว่าผัดผัดบ่ได้เอามาลง
อ๋อครับพ่อไอสูตรที่เอามาลงของงวดนี้มันเข้างวดก่อนศูนย์หกตรงๆเลยใช่ไหมพ่อ
เมียน เขาทุกงวดล่ะ
อืม
เขา
ค่ะ
อืม
ทุกงวด
ครับผม
แต่ว่างวดน่ะงวดหน้ามันสิเข้าว่าท่านดอกเลยเอามาลง
อ๋อครับ
ลองเบิ่ง
ครับผม
ก็
มีอยู่สี่ตัวนี่ละตัวตัวมัก
อืม
ตัวมักอีนี้ก็คือสองตัว
ค่ะ
ครับครับผมอืม
ที่เน้นให้
มันมันเข้าตรงๆหรือว่าเข้าโตวกลับค่ะพ่องวดเมื่อกี้นี่
มันมันเป็นครบคำคำว่าครบ เฮาต้องซื้อ ถอยหน้าถอยหลังนะ
อ๋อ อืม
มันมันบ่ได้ปักหลัก
อ๋อ ครับผม
มันบ่แม่นเลขปักหลักคือหลักหลักสิบหลักหน่วยจังซี่นะ
อ๋อกลับกลับไว้นำเนาะ
ครับ
เออเออ
ค่ะเนาะ อืม
สมมติว่าเฮามักหกศูนย์เฮาก็ซื้อศูนย์หกนำจังซี่นะ
อ๋อครับครับผมเป็นเลขมาครบเนาะ
ค่ะ
อืม
ครับแต่งวดก่อนเนี่ยมันเข้าศูนย์หกตรงๆเลยใช่ไหมพ่อไอ้สูตรตัวนี้
แม่นศูนย์หก
อ๋อครับครับผม เนาะ
แต่ว่าเฮาอันอันนี้ก็หาหาหลักสิบนำ
แล้ว ครับ
หาหลักสิบ หลักสิบแล้วก็ว่าอยู่ในครบมันมีหลักสิบ มันมีตัวใดเนี่ยนะ
ครับ
หลักสิบมันมีห้า
อืม
มีห้ากับหก
ครับ อืม แล้วนอกจากเลขสูตรจะแม่นแล้วคุณพ่อก็ยังฝันแม่นอีกเนาะ คุณพ่อฝันว่าไงนะพ่อตอนโค้งสุดท้ายที่พ่อเล่าให้ฟัง
มือเลขออกแม่นบ่ค่ะ
เออมือ
เออ
มือก่อนเลขออก
เลขออกเนี่ยฟันว่าได้เอาฟันว่าได้เอาผ้าไก่ไปถวายพระยังวะ
อื
อืม
ม
พระสององค์
ครับ
ค่ะ
ก็คิดว่าสิมีแปดแปดแท้ๆแล้วว่าสันดอก
อืม
อืม
เพราะว่าพระก็เป็นแปด
ผัดผัดมาแปดทั้งสองเนาะ
ก็มาแปดแปดพ่อถวายพระสององค์นะพ่อเนาะ
แม่น
ค่ะ
อืม
พระสององค์กับแปดสองหรือบ่กับแปด
อืม
อืม
แปด
นั่นแหละเป็นแปดสองแล้วไม่ก็แปดแปดนี่แหละครับผม
อืม เสียดายเนาะค่ะเนาะ
อืมครับครับพ่อแล้วไอ้ตัวหก หกตัวมาสามตัวนี่คุณพ่อคิดเห็นว่ายังไงเราเราสมควรจะปล่อยไหมพ่องวดนี้ เพราะว่าถ้าคุณพ่อคิดว่าเบิ้ลนี่มันก็จะมันก็จะไม่มาสามตัวอีกนะพ่อเนาะ
อืม
กับวันนี้บางทีห้าว่าเบิ่นอาจจะบ่เบิ่น
ค่ะ
เออบางทีเพิ่นเบิ่นสองงวดอาจเพิ่นสิพัก
อืม
พัดจักงวดหนึ่งงวดต่อมาค่อยเบิ่นจังซี้เนาะ
เออ เออกับวันนี้
เพราะว่าบ่
อืม
คือกันล่ะ
แม่นคนจับไตได้ล่ะ
เออคนเขาจับสายได้แล้วว่ามันเบิ้ลทีละสามงวดนะพ่อเนาะ
<laughs> ค่ะก็สิมาบ่เบิ่นอีกซะเนาะ
แม่น อืม
อืมจากยังไงเด้อนี่เนอะ <laughs> ยากอยู่เนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
แม่น
เดาไม่ถูกเลยว่าจะเบิ้ลหรือไม่เบิ้ลนะพ่อเนาะ
อืม
อืมครับถ้างั้นงวดนี้คุณพ่อส่วนตัวคิดเห็นว่าไงควรจะลงหกตัวมาสามตัวไหมหรือว่าเราจะลงเบิ้ลไปด้วยดีพ่อ
เบิ่นเบิ่นมันก็มีอยู่มีอยู่จุดเดียวมีตัวเดียวนะถ้าเบิ่นนะ
อืมค่ะ
อ๋อ
แต่มันเป็นบน
บนเป็นเบิร์นเออเบิ้ลเป็นบนอืม
เออมันเป็นบน เออมันเป็นสูตรบนนะตัวเบิ่น
อ๋อมันเป็นสูตรบนนะพ่อเนาะ
แม่นสูตรสูตรสูตรต้องหันละสูตรเก้านั่นละ
เออแต่ส่วนใหญ่ ครับ
ค่ะ
สูตรต้องหันละสูตรแปดแปดกับสี่สี่นั่นละ
ครับ
อืม
งวดนี้มัน
ครับพ่อ
งวดนี้มันมันกับสี่สี่คือกันแต่ว่ามันมันสี่สี่มันบ่เข้าแต้มนะ
ครับครับพ่อ
ก็เลยก็เลยบ่มัก มันมันเข้าแต้มคือหนึ่งหนึ่งงวด
อืม ครับอ๋อหนึ่งหนึ่ง
บนอืม
อืมครับครับ
อืม
เข้าแต้มสอง
ครับผมเอ๊ะ
อันนี้เอาเป็นน้ำจิ้มไว้ก่อนเนาะผู้ใดมักเบิ่น
เออเออครับ
<laughs> ผู้ใด
<laughs>
ผม
มักเบิ่นก็จัดไป
ค่ะ
ครับผมนี่ท่านผู้ชมบอกว่าหกตัวมาสามตัวด้วยค่ะ
อืม
อืมแต่ว่าถ้าหกตัวมาสามตัวเนี่ยถ้าว่าเลขเลขออกมันเบิ้ลเนี่ยมันจะหลุดใช่ไหมพ่อ
มันบึดตึบหลุดตัวหนึ่งเด้
เออมันหลุดตัวหนึ่ง
อืม
เออบางงวดบางหันมันก็มาสามแปดเนี่ยเนาะมันก็มีสาม
นะพ่อเนาะ อืม
ค่ะ
กับแปด
ครับสามแปด
อืม
มันออกแปดแปดนะพ่อเนาะ
มันออกสามแปดแปด
อืม ครับผมก็
แปดมันมันแปดสองตัวเนาะ
ครับครับพ่อไอตัวหกตัวมาสามตัวของคุณพ่อเนี่ยถ้าไม่เบิ้ลนี่มีเปอร์เซ็นต์สามตัวเป๊ะๆเลยนะพ่อเนาะ
ก็ว่างสันละแต่เพิ่นปัดมีตั้งแต่เบิ่นเนาะ
ครับ
ค่ะ
เบิ่นหน้าเบิ่นหลังมันก็มาแต่แค่สองตัวงวดก่อนเอาเจ็ดกับสองเนาะ
ครับ
มันก็สามกับแปด
อืม ถ้าเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังเนี่ยเรียบร้อยเลยนะพ่อเนาะ
ถือแค่สองตัว
อืม ครับครับเนาะก็ฝากท่านผู้ชมนี่ก็คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยว่าอยากได้ไหมอันหกตัวมาสามตัวหรือว่าคุณพ่อจะเปลี่ยนเป็นสามตัวมาเอ้เจ็ดตัวมาสามตัวดีพ่อ
เอาเอาหกตัวละ
มันมันเดินดีกว่านะพ่อเนาะ
อืม
แม่นแม่น
หกตัวมันเดินดีกว่า
เทื่อผู้ลางคนไปไปจับเอามันจะบ่หลายตัวจั่งซี้เนาะ
แม่น
ค่ะ
อืม ครับ
เอาหลักลอยมาใส่เลยตัวใดมัก
ครับครับพ่อ แล้วไอไอไอตัวที่ว่า ไอตัวที่ว่าคุณพ่ออันสูตรคำนวณล่าสุดที่ที่เอามาลงช่องวันนี้น่ะมันเป็นการปรับปรุงสูตรมาใหม่ใช่ไหมพ่อหรือว่าปรับปรุงใหม่หรือว่าเป็นสูตรคนละตัวไปเลย
มันเป็น มันเป็นสูตร เก่านั่นนะแต่ว่าหันหันบ่ได้เอามาลง
อืม
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเอาแต่หลักสิบกับหลักหน่วยมาลงนะ
ครับ
มันบ่ได้เอาครบมาลง
อืมครับ
คันเอาครบมาลงมันก็จะถือถืออยู่ดอก
อ๋อไอสูตรตัวเก่าที่เอาลงเป็นสูตรหลักหน่วยกับหลักสิบ
แม่น ครับ
แต่ที่เอามาลงล่าสุดเป็นครบ
เอองวดนี้ครบงวดนี้เอาครบมาลงเพราะว่าเห็นเห็นเพิ่นเดินดีนะ
ครับ อืมครับครับพ่อ
ก็เลยเอามาลง
มันมันมันเดินมากี่งวดแล้วพ่อไอสูตรครบตัวนี้
มาเช็คเบิ่งเช็คเบิ่งย้อนหลังมันบักสิบเจ็ดงวดพุ่นแล้ว
สิบเจ็ดงวดอื
สิบเจ็ดสิบแปด
อืม
ม
งวด
ค่ะ
ครับครับงวดก่อนก็ศูนย์หกตรงๆเลยใช่ไหมพ่อ
ศูนย์หกตรงๆเลย
ค่ะ
อ๋อ
งวดก่อนมันก็แปดห้าตรงๆเลย
เออแปดห้าตรงๆงวดนี้ก็ศูนย์หกตรงๆ
เนี่ย
อืมเป็นสูตรล่างของคุณพ่อเนาะ
ครบ
โอ้ถือว่า
แต่ว่าให้ให้กลับไว้นำเนาะค่ะเนาะ
เออมันก็กัดกลับมานำก็ดีคือกันนะแต่ว่าแต่ว่าที่ลงให้มาเนี่ยก็ก็หาหลักสิบนั่นนะมามามาจับ
ค่ะ
ว่าหลักสิบอยู่ในครบมันมีตัวใดนะ
ครับ อืมอ๋อสูตรครบคุณพ่อมันมีหลักหน่วยก็เลยเอาครบหลักสิบมาจับกับหลักหน่วยอย่างนี้นะพ่อเนาะ
แม่น อยู่ในครบหาโตนี่มันมันมีเฮาหาหลักสิบสมมติว่าหลักสิบอยู่อยู่หลักสิบนั่นมันมีหาแม่นบ่อยู่ในครบมันมีหาบ่แต่มีหาเฮาก็เอาเอาเลขหาน่ะเป็นหลักสิบ
ครับ ครับ อืมครับครับผม
นอกนั้นเป็นหน่วยเป็นซั่นนะ
อืม ครับครับพ่อ
แต่มีหกก็เอาหก
อืม ครับ
นอกนั้นเอาเป็นหน่วยเป็นซั่นครับ
ครับครับพ่ออืมอยู่มุมนี้หน้าหน้าหน้าขาวมากเลยพ่อมันมันแจ้งดีเนาะ
อืม อย่าให้มันมืดเนาะ <laughs>
<laughs> เปลี่ยน เออตรงนั้นมันมืดมันนั่งแล้วมันย้อนแสงเนาะ ครับตัวนี้มีงวดไหนบ้างพ่ออันเลขล่าง
เลขล่างงวดนี้มี สองหา
ครับ
กับหกหา
ครับ
หกหนึ่ง กับหาหนึ่ง
อื
อืม
ม
สี่ตัว
สี่ตัวถือว่าบ่หลายเนาะ
ครับ อืม
งวดเมื่อกี้ห้าตัวหรือบ่ หรือเปล่าคะพ่อ
สี่คือกันตัว
สี่คือกันเนาะ
สี่เหมือนกัน
อืม
ความจริงมันไม่เยอะนะพ่อถ้าลงแปดแปดกับสี่สี่ไปด้วยมันก็โอเคอยู่นะงวดนี้คุณพ่อส่วนตัวคิดว่าต้องลงไหมพ่อเลขเบิ้ลเดี๋ยวเขียนแยกไว้ต่างหากเลยเนาะ
ค่ะ ลงไว้นำเพราะว่า
เออเหมือน
ลองก็ลองเพราะมันมีชุดมันมีอยู่ชุดเดียวเนาะ
อ่าบางเทื่อมันเบิลงวดที่สาม ค่ะ
อืมครับ ลงแยกไว้กับพวกหกตัวมาสามตัวก็ได้เพราะว่า เอฟ ซี ในคอมเมนต์กันเยอะ
อืม
บอกว่าขอหกตัวด้วยอย่างนี้
อืม เพราะมันเป็นสูตรบน
อืมครับครับพ่อ
เผลอบ่ได้เดะ เผื่อเพิ่น เผื่อมันมาเบิลสามงวดติดจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
สิ
ว่าแล้วเพิ่นเพิ่น
ครับพ่อ
เสียดาย
เคยเดินนะสันเนาะ
อืมครับครับแต่ตัวหกตัวมาสามตัวส่วนใหญ่จะถูกแค่สองตัวนะพ่อเนาะ
ค่ะ
สองตัว
อืม
บางอันก็สามกับ สามกับแปด
ครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันออกสามแปดแปดเนาะ
ครับ ก็ตั้งแต่ตัดสินใจเอาเลขหกตัวมาสามตัวมาปล่อยนี่รู้สึกว่าจะเบิ้ลบ่อยนะพ่อเนาะเบิ้ลมากเล
อืม
<laughs> เพิ่นตลอด
ยอ่ะ เออ
ค่ะ
ขนาดงวดไหนคิดว่าไม่เบิ้ลก็ยังเบิ้ลนะครับผม อืม
แล้ว แล้วตัวเน้นตัวไหนคะพ่อตัวเน้น
ตัวเน้นตัวเน้นก็คือหกหา กับหาหนึ่ง
อื
อืมค่ะ
ม
หกหากับหาหนึ่งนั่นแหละสองหาง
ครับครับพ่อโอ้ยงวดก่อนนี่ แอดมินทุ่มหนักเลยพ่ออันตัวนี้นี่
หกห้า
หกห้าในทุ่มหนักเลย
เออ ตรงกันกับไปขอเซียมซีนะคะ <chuckles>
บ่แน่บางทีอาจเพิ่นสิมาออกงวดที่หลัง
เออครับครับ
ออกย้อนหลังเนาะ
ก็เป็น
ครับไอ้ที่เราไปจุดธูปได้มันได้ตัวไหนนะงวดก่อน
หนึ่งสี่หก แต่ว่าเซียมซีนั้นได้หกห้า
ไม่ของงวดก่อนที่พี่จุดอะสี่แปดแปด
สี่สี่แปด
อ๋อสี่สี่แปด
สี่สี่แปด สี่สี่แปดนะ
อ่าครับ ทีนี้อันที่ที่พ่อฝันว่า ได้เอาอัน พระไตรไปถวายพระของงวดก่อนนะพ่อเนาะแล้วแล้วของงวดนี้คุณพ่อฝันอะไรหรือยังพ่อหลังจากคำนวณเลข
บ่ว่าท่านได้ฝันฝันฝันน่ะก็จำบ่ค่อยได้
อื
อืม ค่ะ
ม
ฝันฝันแต่ว่าฝันอยู่แต่ว่าจำบ่ได้
ครับ
ยัง ยังมิดอยู่เนาะค่ะเนาะ
อืม ครับครับ
มื้อนี้มันเพิ่งวันที่เท่าใดเอง
ที่สี่บ่
วันที่สี่
วันที่สี่เนาะค่ะเลขออกมาสองมื้อหนึ่งเนาะ
เออมันเพิ่งสองวันเนาะ
อืม
ครับเพิ่งสองวันหลังจากเลขออก
ได้ออกที่สองที่สามที่สี่
ค่ะ เดี๋ยวรอเบิ่งก่อนเนาะ บางเทื่อคุณพ่อฝันดีนะคะ
อืม ครับครับผมแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ของคุณพ่อตัวจริงเนี่ยอยากได้หกตัวมาสามตัวคุณพ่อก็จะคำนวณให้นะพ่อเนาะ
คำนวณให้
อืม
อืม
ครับ
คำนวณคำนวณคู่งวดนั่นละ
ค่ะ
ครับ
เมื่อกี้ก็ฝันแม่นอยู่เดะ ฝันได้หมูนะคะพ่อ
อืม
ก็เข้าเลขเบิลเนาะ
ครับครับพ่อ
ค่ะ
อืม แล้วงวดนี้เอ็นเปรียบพวกต่างประเทศคุณพ่อยังทำอยู่ไหมครับทุกวันนี้
บ่บ่ทำมันบ่เข้ามันบ่เข้าเลยเศร้า
อ๋อ
อืมค่ะ
มันมันมันบ่เข้ายาวสี่ห้างวดจั่งซี้มันผิดก็แสดงว่ามันหลุดเลยบ่เฮ็ด
อ๋อมัน
เพราะว่าต่างประเทศมันเฮ็ดยากเดะ
อืม
มันมันไม่ลงกับต่างประเทศเลยใช่ไหมพ่อสูตรคุณพ่อ
บ่
มื้อนั้นหวยไทยออก
อืม
ศูนย์หก พู้นเดะ ต่างประเทศออก ศูนย์เก้า
เออ
รึ เก้าศูนย์ <chuckles>
งวดนั้นออกอันศูนย์หกต่างประเทศออกศูนย์เก้าโอ้โห
น่า น่าจะตามยากเนาะค่ะเนาะ
แล้วมื้อมื้อใดมื้อวานมื้อก่อนนี่ก็ก็เบิ้ลสี่สี่
อ๋อครับ
ค่ะ
เลขเลขไทยเออเลขไทยออกแปดแปด
ครับ
ยามมื้อแลงมาเลขลาวออกสี่สี่
เออ
<laughs> เอามันมากมันเบิดมาเลขเบิ้ลมาเบิดเลยตัวนี้ว่าซั่นดอก
ครับ
ค่ะ
เทิงไทยเทิงลาว
เออทำไมต่างประเทศมันมาออกเลขเหมือนไทย
สี่สี่กับศูนย์เก้า เนาะ มื้อนั้นเนาะ
เออสี่สี่กับศูนย์เก้า
อืม เออ
อืม
บนออกแปดแปดล่างออกศูนย์หกโอ้เหมือนกันคักนะพ่อเนาะ
นั่น เออ
บ่ บ่แม่นเว้ากันไว้เนาะ
อืม
เออ
แต่ว่ามัน
โอ้ยเขาก็เบิ่งคือกันเนาะ
เออ
ค่อนข้างยากเนาะค่ะเนาะ <chuckles> ต่างประเทศเนี่ยก็ดาย
ครับ อืมแต่ว่าคุณพ่อนี่รัฐบาลไทยของคุณพ่อถือว่าเดินดีอยู่นะครับหลักๆเอาเป็นรัฐบาลไทยนะพ่อเนาะ
รัฐบาลไทยนั่นล่ะ
อืมครับครับผมยังไงก็ฝากท่านผู้ชมเนี่ยกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็โค้งสุดท้ายเดี๋ยวแอดมินจะมาทำให้เนาะ
อืม ค่ะ
ดูช่วยช่วยกันดูในช่องหน่อยจะได้มีค่าน้ำมันมาหาคุณพ่อเนาะอืม
บ่ว่าแล้ว
แล้ว
นะครับผม
ช่วยกันเบิ่งแต่เนาะ
อืมช่วยกันดูใน
ค่ะ
เออ
ช่องกดไลค์กดแชร์นะครับเอ็
กดติดตาม ถ้าบ่กดติดตามไว้เราก็บ่เห็นเนาะ
ครับ
ค่ะ
ถ้ามีคลิปต่อๆไปนะ
ครับครับผมบางทีดูดูแต่ของพ่อเนี่ยตอนต่องวดโค้งสุดท้ายไม่จีรีไม่ดู
อืม เออ บ่บ่
มันก็ไม่เห็น
เออ
บ่ได้เบิ่งสูตรบนเนาะ
เออ
ก็สิบ่เห็น แปดแปด เดะ ผู้ใดบ่เบิ่งคลิปหน้าเนาะ ให้ให้ตามคลิปหน้านำนะคะ
ครับ
เพราะว่าคลิปแรกนี่สิเป็นสูตรล่าง
ครับ
คลิปโค้งสุดท้ายนี่สิเป็นคลิปสูตรบน สูตรสามตัวนำนะคะ
ครับอืมบางคน
ผู้ลางคนเบิ่งแต่สูตรล่างเนาะ
อืม
บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเลขพ่อมีสี่สี่กับแปดแปด
เพิ่นคนเพิ่นก็โทรมาอยู่เพิ่นว่า มันทางช่องเพิ่นคือบ่เอาพร้อมกันโลดมันจังเห็นเบิดเพิ่นว่า
อืมครับผมปล่อย
โอ้ยก็เพิ่นน่ะเฮ็ดสองคลิปเนาะว่าซั่นดอก
เออมันปล่อยไวไม่ได้ดิพ่อ
ค่ะ นี่มันอั้น
ปล่อยไวมันอั้นดิ
เออก็นั่นแหละ
ไม่ได้ซื้อดิพ่อ
อืม
อืม
เออเขาเขาก็ดูเราเหมือนกันเนาะ
ดู
ค่ะ
ดู
เขารู้
มันอั้น <chuckles>
เขารู้คนไหนแม่นๆหน่อยนี่เขาเตรียมเลยดิพ่อ
เตรียมอั้น
เออแล้วก็พาบ่นกันด้วยตอนนี้หาไม่ได้เลย
บัดนี้ บัดนี้เลขอั้นก็บ่ค่อยออกหั้นนะ
อืม
คันอั้นมันดังคักหลายมันก็สิ อั่น
ใช่อันมันดังคักหลาย
สุยขึ้นสุยลงเนาะค่ะเนาะ
เออแล้วเลขพ่อเนี่ยไม่ใช่มีแต่พ่อปล่อยคนเดียวนะไปตรงอาจารย์อื่นเลยนะพ่อเนาะ
บ่ว่าแล้ว
อืม
ก็หลายสำนัก
มันก็ดังนั่นแหละหลายสำนัก
ตรงตรงกันหลายสำนักเนาะ
ครับผม
ค่ะ
เอฟ ซี ว่าไม่เห็นคลิปบนนั่น
อืมต้องกดติดตามทางช่อง
ต้องกด ต้องกดติดตามไว้นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
กดติดตามแล้วถึงสิเห็นเนาะ
เออกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามไว้
ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าถึงวันเลขออกแล้วยังไม่เห็นคลิปของคุณพ่อโค้งสุดท้ายน่ะกดเข้าไปดูในช่องเลยกดเข้าไปนิวพารวยเลยจะได้เห็นนะพ่อเนาะ
ค่ะ
แม่น
อืมแต่บางทีบางทีลงคลิปพ่อไปแต่ว่า YouTube มันไม่ส่งมันก็ไม่เห็นอย่างนี้เนาะ
อืม
อืมครับทีนี้ที่ที่เกี่ยวกับอันขันน้ำมนต์ที่คุณพ่อเคยพาแอดมินทำแต่ก่อนอ่ะอันนั้นแม่นอยู่นะพ่อ
อืม
มันแต่ว่าห่างหายไปนานแล้ว
แม่นอยู่ แม่นอยู่ข้างนอกบ่ได้เฮ็ดเนาะ
อืมครับ อยากกลับมารื้อฟื้นวิชาไหมพ่อ
ก็คันมีของเฮ็ดก็เฮ็ด
อืม
บ่มีก็บ่เฮ็ดนั่นเนาะ
ครับครับพ่อช่วงช่วงที่คุณพ่อทำใหม่ๆน่ะมี เอฟ ซี โทรมาว่าจะเอาเหรียญมาให้คุณพ่อทำที่นี่ด้วย
ว่าว่าแล้วเพิ่นว่าจะฮอดเสือกผูกคอตัวมาให้
โอ้จะเอาเชือกผูกคอมาเลยป่ะพ่อ
โอ้ยมันสถานที่บ่อำนวยว่าซั่นดอก
อืม
อืม
ก็เลยบ่รับเฮ็ด
อันนี้มัน มันแรงบ่คะพ่อ เชือกผูกคอจั่งซี้เนาะ
ห่วย คันเฮาเฮ็ดอยู่ในบ้านนั้น
เอาเข้ามาในบ้านเนาะ
เออเฮ็ดอยู่ในบ้านห่วย
บ่แม่นแนว
ลางเทื่อยามมื้อคืนนี่ย่างออกเรือนอยู่เบิดคืนแล้ว
อืม ค่ะ
อืม พ่อเคยทำใช่ไหมพ่อ
มันมันก็เป็นบางคนคือกันเนาะ
อืมครับแต่บุรีรัมย์นี่รู้สึกคนแบบเสียชีวิตด้วยการผูกคอเยอะมากเลยนะพ่อ
อืม
บุรีรัมย์อ่ะ เนาะ
ส่วนมากเขาไปเฮ็ดอยู่วัดเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นเชือก
อืม
แม่นเฮ็ดอยู่วัดเฮ็ดอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาไปจั่งซั้นแหล้ว
ครับครับพ่อ
ตามกระท่อมกระหยังไป
อืมครับถ้าเป็นลกแมวอะไรอย่างนี้พอพอทำได้ไหมพ่อลกแมว
ได้อยู่
เคยทำไหมครับ
เคยเคยทำอยู่
ครับ
แม่นบ่ค่ะพ่อนกแมว นกแมวกับเหรียญ
มันก็เป็น มันก็เป็นบางงวดคือกันลางเทื่อก็
ค่ะ
ไปออกนำก้นพู้นเนาะไปออกงวดทีหลังพู้น
ครับ
อืม
ลางเทื่อลางงวดก็ตรงอยู่
ครับครับ อืมแต่ว่าขันน้ำมนต์ของคุณพ่อไม่เหมือนใครเลยนะปล่อยปั๊บวิ่งเลยวิ่งเป็นตัวเลขเลยอะ วิ่งแบบเห็นชัดเป็นตัวเลขเลยก็คือว่าไม่ต้องไปวุ่นวายเลยก็คือ
ชัดพร้อม
บ่ได้
เขาจะวิ่งเองเขาเลย
บ่ได้อั่นบ่ได้มีได้สายศอกสายสิญจน์ยากแล้วบ่ได้สวดกำกับเนาะ
ครับ
บ่คืออาจารย์ลางเพิ่นลางมี สำนักเพิ่นก็สวดกำกับ
ครับ
อันนี้เราก็
อืม
เราก็เป่าเทื่อเดียวนั่นแหล้วก็ก็เป่าใส่น้ำก็เป่าเราก็เป่าใส่เทียนคล้ายๆเราแหลมสอนะ
ค่ะ
ครับ
เป่าใส่เทียนแล้วก็เป่าใส่ที่เราวัตถุที่เรามาเฮ็ด
ครับ
แค่นั้นล่ะ
ให้ ให้เพิ่น
อืม
บ่
ไหลไปเองเนาะค่ะเนาะ
เออ บ่ได้
อืม
บ่ได้มาสวดกำกับดอกเราสวดเทื่อเดียวเท่านั้น
อืมก็คือ กล่าวชุมนุมเทวดาแล้วก็เป่าแล้วก็เอาเลยใช่ไหมพ่อ
ค่ะ แต่ว่าหลายอาจารย์เพิ่นใช้เทียนน้อย
อืม
มันก็เลยบ่เป็นเลขชัดปานใดนะค่ะ
อืม
แต่ว่าของคุณพ่อนี่ใช้เทียนใหญ่เนาะ ชัดแจ๋วเลยมื้อนั้นน่ะ
มัน มันอยู่ที่วิชาด้วยนะ
อืม
ว่าคุณพ่อเนี่ยเรียนที่คุณพ่อวิชาที่คุณพ่อมีนะมันเป็นเทียนแบบไหนอย่างนี้ใช่ไหมพ่อเกี่ยวไหมครับ
เออเพราะว่าเทียนคันเราเทียนใหญ่เฮ็ดหนึ่งมันสิชัดเจนแล้วก็
ครับ
เวลาเรายกออกยกเข้ามันก็แข็งมันบ่หัก
อื
ค่ะ
มครับครับผมเนาะ
กับเวลาเราแต่ง เราก็สามารถแต่งได้นะ
ครับครับพ่อ
คือเทียนเทียนน้อยเทียนน้อยมันมันหยอดบางมันบางล่ะคันเราไปจับมันพันหัก
ครับครับพ่อมันต้องยาเนาะถ้าไม่ยามันจะไม่นี่เนาะ
แม่น อันนี้มันบ่หักแล้ว
อืมครับครับ เนาะก็เดี๋ยวสรุปแนวทางตัวเลขของคุณพ่อเป็นล่างเนาะพ่อเนาะรอบนี้มีมีตัวไหนบ้างนะพ่อขออนุญาตย้ำอีกรอบหนึ่งครับพ่อ
เทียนรุ่นใหญ่เนาะ มีอั่นสองห้า
ครับ
โอ้ห้าสองบ่แม่นสองห้าห้าสอง
ครับ
อืม
ห้าสอง
ค่ะ
แล้วก็หกห้า
ครับ
หกหนึ่งห้าหนึ่ง
ครับ ครับพ่อ
ตัวเน้นก็คือกันหกห้า
ครับ
กับห้าหนึ่ง สองตัว
อืมครับครับพ่อ
ตัวตัวมากกว่านั้นต่อ
ครับครับผมก็คือไอ้ตัวนี้มันเป็นเลขมาครบต้องกลับไว้ทุกตัวไหมพ่อ
ก็แล้วแต่อันนี้จริงบ่ต้องกลับก็ได้นะ
ครับ
เพราะว่าเอาหลักสิบใส่เลย
ค่ะ หรือบ่ก็แบบว่ากันไว้จักหน่อยๆก็ได้เนาะค่ะเนาะ
แม่น
แต่ว่าเป็นหนักโตที่คุณพ่อเอาให้นี่เนาะ
อืม
ครับผม <laughs> ครับกำลังลงคลิปอยู่ครับกำลังลงคลิปอยู่จักจักหน่อยยังโทรมาก็ได้เด้อครับครับครับ <laughs> ครับครับครับ
อืมเสียดายบ่ค่ะพ่อ
อืมเป็นเสียดายอยู่นะ
เสียดายบ่เอาเบิ่นเนาะ
อืม อืม
บ่คิดว่ามันสิมาเบิ่นนี่แหล้วเนาะ
อืมครับอันนี้มันเป็นสูตรใหม่ก็คือ เอฟ ซี คนท่านไหนลงทุนเยอะเนี่ยก็กลับไว้ได้ด้วยนะพ่อเนาะกลับด้วยก็ได้
แม่น กลับก็ได้
<laughs> ค่ะ
ห้าสองสองห้าอย่างนี้นะพ่อเนาะ
เพื่อความ เพื่อความมั่นใจ
อืม
เพราะว่าเลขเลขมันมีแค่สี่คู่หนึ่งเนาะพ่อ
อืม
ครับครับผม
มันบ่หลายตัวนะคะ
ครับกลับกลับไว้ด้วยก็ดีเพราะมันเป็นเลขสูตรใหม่แต่งวดก่อนมันเข้าศูนย์หกตรงๆนะพ่อเนาะ
แม่นเก้าศูนย์หก
อืม ครับครับผมเนาะ
แต่ว่าบ่ได้เอามาปล่อยจักเทื่อนนะ
ครับ
เอาตั้งแต่สิบกับหน่วยสิบ
ค่ะ
ครับ
ห้าตัวกับหน่วยห้าตัวแล้วเราก็มาตัด
ครับผมเนาะแล้วก็เด่นล่างห้ากับหกห้ากับหกใช่ไหมพ่อ
แม่นห้ากับหก
อืมแล้วเด่นเด่นที่สุดเป็นห้าหรือเป็นหกครับพ่อ
มักที่สุดคือหารแล้ว
ห้า
อืม
อืมครับครับเด่นที่สุดห้าขีดเส้นใต้ไปที่ห้านะพ่อเนาะไปเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูแนวทางตัวเลขของคุณพ่อนะครับยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับขอบคุณคร
มักหา
ค่ะ ขอบคุณค่
ับขอบคุณครับพ่อ
ครับ โชคดี
ะ
ครับ
โชคดี
ทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับมีโชคมีลาภแล้วก็กดติดตามกันเอาไว้นะครับผมกดติดตามทางช่องนิวพารวยนิวพาโชคแล้วก็น้องพารวยทางช่อง YouTube ของเราเนาะกดติดตามกันเอาไว้เลยนะครับเวลาแอดมินมีแนวทางดีหรือว่าลงคลิปเด็ดๆไปเนี่ยจะได้ไม่พลาดแนวทางเนาะนะครับเพราะว่าเดี๋ยว เอฟ ซี จะไม่เห็นนะครับผมถ้าไม่กดติดตามบางทีบางทีเนี่ยลงลงช่องไปแล้วก็จริงแต่ว่าถ้ามันไม่เด้ง เอฟ ซี ก็ต้องกดเข้าไปดูในช่องจะได้เห็น